สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ FC สาวน้อย FC น้องหญิงครับ พบกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องกะ เดี๋ยวมาพามาเบิ่งน้องๆ นะครับ ให้อาหารแล้วครับ แต่ว่าตอนมาให้อาหารบ่ได้ถ่ายนะครับ ทั้งน้องทองขาวแล้วก็ทองทานทองแท้นะพี่น้อง เนี่ย บ้านเลขที่น้องบุญรอด เห็นบ่ อีจ้ะ น้องทองขาว โดนมดยำอีกแล้วเหรอ มดเริ่มขึ้นอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิเอาน้องบุญรอดลงมาเล่นขี้ดินแล้วก็พ่นยาก่อนครับ มดช่วงหน้าร้อนสิค่อนข้างดุนะครับพี่น้อง มดมันฮ้ายว่าซั่นเถาะ นี่ เบิ่งมันเข้าไปอยู่ในเสื่อ เดี๋ยว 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 เอาเสื่อออกมาก่อน เดี๋ยวเอาเสื่อไปซัก เพราะว่าน้องบุญรอดเพิ่นสิเล่นในเสื่อนะครับ น้องบุญรอดเพิ่นจะ โอ้ บ่แม่นน้องบุญรอดแหม น้องทองขาว น้องทองขาวเพิ่นจะเล่นเสื่อนะครับ เพราะว่าบ่าวโทนสิเอาไอ้น้ำแข็งใส่เสื่อให้เพิ่น เอาน้ำแข็งห่อเสื่อให้เพิ่น แล้วบัดนี้เพิ่นก็สินอนทับเสื่อ ตอนกลางเว็นมันร้อน เนี่ย ตอนนี้นะครับ บ้านโมเดิร์นนะครับ บ้านโมเดิร์นตอนนี้คือต้องการดินด่วนนะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ในละแวกนี้ผู้ใดมีดินนะครับ ต้องการหกคันรถครับ ต้องการดินหกคันรถนะครับ พี่น้องนี่ ช่างต้องการดินหกคันรถนะครับ ด่วนนะครับ ตอนนี้โทรสอบถามนายหน้าแถวแถวบ้านแล้วสองสามเจ้าแล้ว ตอนนี้คือยังบ่มีนะครับ รถเพิ่นบ่ได้มาแล่นอยู่แถวนี้ ก็เลยบ่มีดินนะครับ ส่วนผู้ใดที่สามารถติดต่อดินได้นะครับ ทักมาหาบ่าวโทนนะครับ เฟซบุ๊กบ่าวโทนนะครับ เฟซบุ๊กบ่าวโทนนะครับ ส่วนกรณีเรื่องมาลัยนะครับ มาลัยทิพย์ที่โอนเข้าบัญชีบ่าวโทนนะครับ กะสิมีอยู่คนหนึ่งนะครับ สิเป็นแม่ใหญ่ที่ค่อนข้างจะเว้าบ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดนะครับ เป็นแม่ใหญ่ที่เว้าบ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดนะ เพราะว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์แต่ละคลิปนี่สิบ่มีสร้างสรรค์นะพี่น้อง ส่วนใหญ่สิเป็นคลิป สิเป็นคอมเมนต์ประเภทว่า เบิ่งคลิปแล้วมีความทุกข์แหม ก็น่าสงสารเพิ่นอยู่นะครับ เว้าแล้วน่าสงสารเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นเป็นทุกข์ใจอะ บ่ว่าเฮาสิถ่ายอีหยังให้จั่งซี้ ถ่ายอีหยังให้เบิ่งก็เบิ่งแล้วเป็นทุกข์ใจนั่นนะครับ บ่มีความสุข บ่มีความยินดีไปกับเขานะครับ มีแต่ข้อโต้แย้งในความคิด ในความรู้สึกของเพิ่นเองนะครับ ก็เป็นห่วงเพิ่นครับ ย้านเพิ่นเป็นโรคหัวใจนั่นนะ บ่แม่นหยังดอกครับ คือเรื่องมาลัยน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ที่โอนเข้าบัญชีบ่าวโทน ทุกยอดที่เข้าบัญชีบ่าวโทน คือคนที่เพิ่นโอนเนี่ย เพิ่นเต็มใจโอนเข้าบัญชีนี่นะครับ บ่าวโทนให้บัญชีแม่หน่อยไปแล้ว คือเพิ่นทักมาสอบถาม ขอหมายเลขบัญชีหน่อยค่ะ จะโอนมาลัยให้น้อง บ่าวโทนจะส่งหมายเลขบัญชีแม่หน่อยให้เลยทันทีครับ แต่พอส่งหมายเลขบัญชีแม่หน่อยให้ เพิ่นก็ตอบมาอีกว่า ขอหมายเลขบัญชีบ่าวโทนค่ะ จะฝากผ่านบ่าวโทน เนี่ย เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นนะครับ ในการที่จะฝากผ่านบ่าวโทนน่ะ เป็นความเชื่อของเพิ่นว่าถ้าฝากผ่านผู้นี้แล้ว กะถึงมือน้อง 100 เปอร์เซ็นต์ ฝากผ่านผู้นี้แล้ว กะถึงมือน้อง 100 เปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะได้ออกคลิป ออกอ่านสื่อให้น้องฟังจั่งซี้ โดยเป็นความเชื่อของเพิ่นว่ามันอาจจะเพิ่มพูนบารมีให้เพิ่นก็ได้ <laughs> และที่สำคัญคือได้สร้างคลิปให้บ่าวโทนนะครับ เป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งที่บ่าวโทนเฮ็ดตั้งแต่แรก ยอดเงินทุกยอดที่ฝากให้น้องอุ๋งอิ๋งผ่านบ่าวโทนคือถึงมือน้อง 100 เปอร์เซ็นต์ครับ บ่ต้องห่วงครับ และก็พยายามชมคลิปให้มีความสุขนะครับ ชมคลิปวิดีโอให้มีความสุข เพราะว่า YouTube หรือว่าไอ้สื่อโซเชียล สื่อออนไลน์ต่างๆ เนี่ย เขาสร้างมาเพื่อสร้างความสุขให้กับคนทั่วโลก แต่ถ้าเสพข่าว เสพโซเชียล เบิ่ง YouTube แล้วมีความทุกข์กะนอนเกาพุง เปิดพัดลมตีพุงอยู่บ้านซื่อๆ ครับ บ่ต้องเบิ่งครับ มันจะเป็นทุกข์ใจนะครับนะ นี่นะครับ พามาหาน้องตูลูครับเช้านี้ ส่วนใหญ่มาแล้วก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะพี่น้อง เพราะว่ามาแบบฟ้าวๆ จั่งซี้นะ มาแบบให้อาหารให้น้ำให้หยังเรียบร้อยก็กลับนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ บ่ค่อยได้บันทึกวิดีโอให้พ่อๆ แม่ FC ได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าตูลูคือสวยงามครับ อ้วน สะอาดตานะครับ อากาศร้อนครับช่วงนี้ แต่ว่าตูลูกะคืออยู่เทิงกองเฟืองบ่ไปไสดอกครับ เพราะว่าอยู่ข้างบนมันเย็นนะครับพี่น้อง มันสิมีฮ่มบักขามในการบังไอ้ความร้อนจากหลังคาอีกต่อหนึ่งนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้บ่ฮ้อนแฮงเนาะ ส่วนมาลัยทิพย์นะครับ ที่ฝากติดต่อเข้ามาสอบถามบ่าวโทนนะครับ ก็คือ ถ้าสอบถามบ่าวโทนเรื่องการโอนมาลัยให้น้อง บ่าวโทนจะให้หมายเลขบัญชีแม่หน่อยปุ๊บ FC โอนปั๊บ แล้วก็ส่งสลิปมาหาบ่าวโทนปุ๊บ บ่าวโทนก็จะสอบถามนะครับ ว่าจากแม่อะไร จากพ่ออะไร บางคนเพิ่นก็ว่าพลังเงียบ บางคนเพิ่นก็ว่าไม่ประสงค์ออกนาม บางคนเพิ่นก็บอกชื่อมานะครับ บ่าวโทนก็จะแคปหน้าจอตัวนี้ส่งให้แม่หน่อยนะครับ ให้แม่หน่อยทำมาลัยให้ กะไปรอติดตามครับ หน้าเฟซน้องอุ๋งอิ๋งมื้อที่เพิ่นส่งงานนะครับ มื้อนี้อาจจะบ่เห็น อาจจะเป็นมื้ออื่น เพราะว่าบางทีมาลัยหลายนะครับ มาลัยเยอะ แบบหลายคน เพิ่นอาจจะเฮ็ดบ่ทันนะครับ เฮ็ดมื้อนี้บ่หมดก็ไปเฮ็ดมื้ออื่นจั่งซี้นะครับ ก็อาจบ่เห็น ก็ให้ทักมาสอบถามได้นะครับ พี่น้อง สำหรับพ่อๆ แม่ FC ที่คอยสนับสนุนให้มาลัยน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ส่วนใหญ่คนที่ให้มาลัยน้องเนี่ย ร้อยทั้งร้อยเลยนะครับ คือเพิ่นให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แบบไม่มีเงื่อนไข แบบไม่มีข้อแม้ บางคนไม่ต้องการออกสื่อก็มีนะ บางคนแบบให้แบบเป็นพลังเงียบ บอกระบุชื่อมาเลยเป็นพลังเงียบเนี่ย ในสมุดบ่าวโทนก็หลายคนนะครับ ที่เป็นพลังเงียบ เป็น FC พลังเงียบ เป็น FC ไม่ประสงค์ออกนาม ถ้าไม่ประสงค์ออกนาม บ่าวโทนจะเขียนว่าเป็นพลังเงียบนะครับ เป็น FC พลังเงียบนะครับ มาลัยนี้คือมาลัยทิพย์ ถ้ามาลัยฝากผ่านบ่าวโทนจะเป็นมาลัยทิพย์นะครับ บ่าวโทนจะขึ้นหัวข้อว่าเป็นมาลัยทิพย์นะพี่น้อง ให้พ่อๆ แม่ FC ได้ติดตามรับชม ไผที่บ่าวโทนประกาศชื่อไปแล้วยังบ่มีชื่อทักมาได้ครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ เพราะว่า 50 เปอร์เซ็นต์คือจองเสื้อ บูชาวัตถุมงคล แล้วโอนมาเป็นมาลัยน้องนำในบัญชีเดียว ในครั้งเดียว ในการโอนครั้งเดียว กะสิแยกนะครับ ค่าเสื้อต่างหาก ค่าพระต่างหาก ค่ามาลัยน้องต่างหาก ตัดเป็นช็อต เป็นช็อต เป็นช็อตนะครับ จะเหลือ 5 บาท 10 บาท 20 30 50 บ่าวโทนลงให้หมดครับ ขอแค่ระบุมาว่าที่เหลือให้เป็นมาลัยน้อง ที่เหลือให้เป็นมาลัยน้อง บ่าวโทนลงให้ทุกยอดครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงครับ ได้หมดครับ แล้วก็ถ้ายอดรวมแล้วมันเป็นเศษ บ่าวโทนก็จะมีมาลัยพิเศษจากบ่าวโทนเพิ่มให้น้องไปอีกครับ ไม่มีตัดเศษนะครับ โอ้ย เศษมันบ่เต็ม 100 ตัดออก เดี๋ยวบ่าวโทนเก็บไว้เอง ไม่มีครับ แบบนั้น มีแต่เพิ่มให้ ให้มันเต็มไปครับ เพิ่มให้มันเต็มยอด เต็มยอด แล้วมอบให้น้องนะครับ นี่คือเรื่องราวต่างๆ นะครับ ที่บ่าวโทนเฮ็ดทุกมื้อนี่ คือทำด้วยใจครับ เป็นการทำด้วยใจนะครับ แล้วก็บ่มีอีหยังสิมา ไม่มีคำว่าอยากได้ของเพิ่น แค่ได้มาอยู่จุดนี้มันก็มีความสุขในสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว เพราะว่าพ่อๆ แม่ FC เพิ่นก็สนับสนุน เบิ่งคลิปวิดีโอให้ รับชมคลิปวิดีโอให้ กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าเบิ่งโฆษณาให้เนี่ย แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนทีมงานหลังบ้านแล้วนะครับ แล้วจะไปต้องการอะไรอีก แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณานะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ